แช่เย็นๆมากิน ฮู้ฮู้ยปลาตัวนี้ ส้มผัก ทบเข้าไปจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้คืออยากกินเมนูส้มปลาน้อยคอยรักของพี่ตั้มมี่เด้อจ้ะบายตั้มมี่หิวข้าวนะเนาะ อุ้ยน้ำน้ำเดี๋ยวเทน้ำออกก่อนจ้ะ อันนี้กระปุกละร้อยเด้อค่ะพี่น้องเน้นแน่นๆเลยค่ะ ผู้ใดอยากกินเนาะค่ะก็ทักหาเพจพี่ตั้มเนาะค่ะตั้มมี่หิวข้าวนะ มีนะพร้อม พูน นี่ เราเห็ดปลาตัวน้อยๆพอดีคำค่ะ เอาหัวเอาหยังออกเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง สะอาดเด้อจ้ะ แช่เย็นๆมากิน ฮู้ฮู้ยปลาตัวนี้ อืม เอาออกเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่กระปุกนี้หนึ่งร้อยบาทเด้อจ้ะนี่ อืม ใส่ลูกโดดเพิ่มสีสันอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่คุณนะ บาทนี้ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะข้าวเที่ยง กินข้าวกับส้มปลาน้อยส้มผักแล้วก็แจ่วแจ่วข่าสูตรผีบอก จ้ำแจ่ว อืม อืม แซ่บ สมพอดีค่ะพี่น้อง กินกับบักพริกสดเข้ากันเข้ากันจ้ะ แซ่บ ส้มผัก ทบเข้าไปจ้ะ น่าจะพี่น้องปลา กินเบิดก้างก็ได้อยู่เด้ ก้างบ่แข็งนะจ๊ะ ไม่ติดคอ ก็เฮ็ดสะอาดสะอาดค่ะยายจอยแม่พี่ตั้ม เฮ็ดเอง กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีเนาะจ๊ะ ส้มปลานี่ แซ่บ หิวข้าวพอดีจ้ะพี่น้อง มาจากตลาด ไปเอาอัน กระเทียม มาเฮ็ดพริกหนาก๋วยจั๊บ ค่ะพี่น้องนั่งกินอยู่ดีๆ อยู่ซื่อๆไมค์ก็ดับเนาะค่ะ โอ้ยกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ <laughs> กะเบิ่งแบบบ่มีเสียงกินเนาะค่ะพี่น้องฟังเสียงเพลงชิลๆไปก่อนเนาะค่ะกะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อจ้าถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ